เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบขัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ และพวกเราจะทำการคัดเลือกบุรุษที่แท้จริงผู้แข็งสุดหนึ่งแสนคนได้อย่างไรมีผู้ตนคนหนึ่งกล่าวถามดังนั้นบุรุษที่แท้จริงเฮอร์โปจึงได้ยิ้มออกมาและกล่าวออกมาว่าเรื่องนี้มันง่ายไปอย่างมากเราจำเป็นจะต้องประกาศข่าวนี้ให้กระจายไปทั่วทั้งโลกโบราณชวนชูและให้บุรุษแท้จริงทุกคนที่มีอายุน้อยกว่าสิบล้านปีสามารถเข้าร่วมเหตุการณ์ครั้งนี้ได้จากนั้นก็จะทำการปล่อยให้พวกเขาทำการต่อสู้กันจนเหลือผู้เหลือรอดเพียงแค่หนึ่งแสนคนส่วนบุรุษที่แท้จริงที่ไม่ต้องการจะต่อสู้ต่อก็สามารถที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ได้แต่ถ้าเมื่อยอมรับความพ่ายแพ้แล้วพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ในทันทีแม้ว่าวิธีนี้จะง่ายไปอย่างมากแต่มันก็สามารถใช้ได้ผลถ้าหากเป็นแบบนั้นข้าเกรงว่าจะมีบุรุษที่แท้จริงจำนวนมากที่ร่วงโรยและผู้ที่สามารถยกระดับกลายเป็นบุรุษที่แท้จริงภายในเวลาสิบล้านปีนั้นโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาต่างก็เป็นอัจฉริยะแต่บนต้นมันจะน่าเสียดายเป็นอย่างมากหากทำการสูญเสียพวกเขาไปน่าเสียดายอย่างนั้นเหรอบรรพบุรุษที่แท้จริงเฮอปอกล่าวมาอย่างเหน็บแนมต้นไม้พรสวรรค์เจ้ากำเนิดนั้นมีค่ามากขนาดไหนบวกกับสมบัติต้องห้ามเรานั้นหากพวกเราสามารถเข้าไปได้พวกเราทุกคนก็จะต้องต่อสู้แย่งชิงมันอย่างแน่นอนซึ่งน่าเสียดายที่เราไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสอันสำคัญอันนี้ได้หากผู้ใดไม่ต้องการที่จะสูญเสียหรือกลัวตายก็อย่าเข้ามาเข้าร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้เราพวกเราจะเริ่มเมื่อไหร่กันผู้ตัวคนหนึ่งกล่าวถามพวกเราจะเริ่มเหตุการณ์นี้ในอีกหนึ่งร้อยปีดังนั้นมันจึงเหลือเวลาอีกมากบรรพบุรุษที่แท้จริงเฮอโปกล่าวออกมาและบุรุษที่แท้จริงคนอื่นก็ไม่ได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นบุรุษที่แท้จริงหลายคนก็ได้ให้คำแนะนำอื่นๆซึ่งทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นรายละเอียดยิบย่อยแต่เย่เทียนก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาระหว่างที่การประชุมทั้งหมดดำเนินการต่อไปเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่มีอะไรที่จะพูดออกมาหลังจากนั้นไม่นานการประชุมก็ได้จบลงและเหล่าบุรุษที่แท้จริงที่มีชื่อเสียงก็ได้จากไปทีละคนเย่เทียนเองก็กลับมายังพมนุหลังจากนั้นเขาก็เรียกลูกชายของเขาเย่ชิงเฉินและลูกสาวของเขาเย่ชิงเย่เย่ชิงเฉินเย่ชิงเย่คราวนี้มีดินแดนต้องห้ามได้ถือกำเนิดขึ้นและผู้ใดก็ตามที่มีอายุเกินกว่าสิบล้านปีจะไม่สามารถเข้าไปได้อายุนี้เกี่ยวข้องกับเวลาของการเกิดและมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเร็วของการได้เวลาพวกเจ้าต้องการที่จะเข้าไปหรือไม่เย่เทียนทำการกล่าวถามข้าอยากจะเข้าไป เย่ชิงเฉินตอบกลับทันทีและเย่ชิงเย่ก็พยักหน้าเช่นกันพวกเขานั้นต้องการที่จะเข้าสู่ดินแดนสมบัติต้องห้ามมาโดยตลอดแต่น่าเสียดายที่เทียนนั้นไม่อนุญาตเพราะมันอันตรายเกินไปพวกเขาอาจจะตกตายได้ถ้าหากไม่ระมัดระวังในครั้งนี้มีอันตรายอยู่นิดหน่อยแต่มันก็มีโอกาสอยู่มากมายไม่เช่นนั้นพ่อก็คงจะไม่บอกเรื่องนี้กับพวกเจ้ามาพูดถึงอันตรายกันก่อนมันมีสัตว์ร้ายสายเลือดต้องห้ามมากมายที่ดินแดนต้องห้ามแห่งนั้นและบางส่วนนั้นก็สามารถใช้ได้กับบรรพบุรุษที่แท้จริงนอกจากนี้พวกเจ้าจะต้องผ่านการต่อสู้ในการคัดเลือกที่จะเข้าร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งมันมีที่บ้างสำหรับบรรพบุรุษแท้จริงเพียงแค่หนึ่งแสนคนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าสู่ดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งนั้นมาพูดถึงโอกาสกันดีกว่ามันมีสมบัติต้องห้ามมากมายที่ดินแดนต้องห้ามแห่งนั้นแต่สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดก็คือต้นไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดพวกเจ้านั้นควรจะรู้จักพรสวรรค์ต้นกำเนิดแห่งเต๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพ่อและทั้งแม่ของพวกเจ้านั้นพวกเราทั้งคู่ต่างก็มีพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่าแต่การที่พวกเจ้าได้รับพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่านั้นมันยากไปอย่างมากแต่การได้รับผลไม้ต้นกำเนิดของต้นไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดนั้นสามารถทำให้พวกเจ้าได้รับพรสวรรค์ต้นกำเนิดแห่งเต่ามาครอบครองได้และถ้าหากพวกเจ้ามีพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่าพวกเจ้าก็จะสามารถฝึกฝนได้รับแห่งเต่าได้อย่างง่ายดายในอนาคตในความเป็นจริงเขาเองก็ต้องการที่จะให้เย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่นั้นมีพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่าแต่เขาไม่ได้มอบพรสวรรค์เหล่านั้นให้กับพวกเธอแต่เขาต้องการที่จะฝึกฝนพวกเขาให้โตขึ้นด้วยตัวเองแต่เมื่อในอนาคตลูกชายและลูกสาวของเขามีความก้าวหน้าในขอบเขตบรรพบุรุษที่แท้จริงที่ช้าลงไปอย่างมากเขาก็จะมอบพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่าให้กับพวกเขาเพื่อเป็นการชดเชยข้อบกพร่องต่างๆแต่ในตอนนี้พวกเขานั้นยังไม่ต้องการมาและถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะรับพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต่าพวกเขาก็ทำได้เพียงไขว่คว้ามันมาเองเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นโอกาสที่น่าอัศจรรย์และมันก็ไม่อันตรายเกินไปสำหรับเจ้าชิงเฉินและเจ้าชิงเย่ซึ่งทั้งคู่นั้นต่างก็เป็นบุรุษแท้จริงระดับสูงอยู่แล้วเพราะท้ายที่สุดแล้วมีเพียงผู้ตนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนจนถึงระดับบุรุษที่แท้จริงระดับสูงก่อนอายุหลายสิบล้านปีได้และโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาต่างก็เป็นอาชญะของรังรักทั้งหมดและพวกเขาเหล่านั้นก็จะมักฝึกฝนในรูปแบบการที่ประราและสมบัติต้องห้ามจำนวนมากเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวในสภาพแวดล้อมของจักรวาลก่อนหน้านี้แม้ว่าคุณจะทำการฝึกฝนเป็นเวลา หนึ่งพันล้านปีคุณก็จะไม่สามารถฝึกฝนจนถึงระดับบุรุษแท้จริงระดับสูงได้ยกตัวอย่างเช่นเย่เทียนพรสวรรค์ของเขานั้นน่ากลัวไม่เพียงใดแต่เนื่องจากไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอเขานั้นจึงใช้เวลานานในการฝึกฝนจนถึงระดับราชาแห่งสวรรค์แต่หากเป็นตอนนี้ความเร็วในการฝึกฝนเหล่านั้นก็คงจะได้ประโยชน์สำหรับเขา ยังเหลือเวลาอีกร้อยปีเย่เทียนตั้งใจที่จะใช้เวลานี้เพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้พวกเขายกระดับจากบุรุษที่แท้จริงระดับสูงไปเป็นบุรุษแท้จริงระดับผู้แข็งสุดได้ในทีเดียวเว้นแต่ว่าพวกเขาจะใช้วิธีการพิเศษบางอย่างเพื่อทำให้ศักยภาพของพวกเขาในอนาคตหมดลงแต่ถ้าทำในกรณีนั้นมันก็เท่ากับว่าเป็นการยุติเส้นทางในการบ่มเพาะของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิงแต่เย่เทียนก็มีความเข้าใจอันชัดเจนว่าสำหรับสมบัติต้องห้ามเหล่านั้นและผลไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดอาจจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถส่งเสริมความแข็งแกร่งของบุรุษที่แท้จริงบางคนจากนั้นมันคงจะสามารถซ่อมแซมรากฐานของพวกเขาให้พวกเขานั้นสามารถกลับมาฝึกฝนเหมือนกับมีชีวิตที่สองขึ้นมาได้และถ้าหากพวกเขาสามารถทำสำเร็จความแข็งแกร่งของบุรุษที่แท้จริงเหล่านั้นก็จะสามารถยกระดับกลายเป็นบุรุษแท้จริงระดับสูงหรือแม้กระทั่งบางคนก็สามารถยกระดับกลายเป็นบุรุษแท้จริงผู้แข็งสุดได้แม้ว่าเขาจะตกตายในไม่ช้าแต่มันก็มีความหวังอย่างมากที่พวกเขาจะรับผลไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดมาซึ่งสิ่งนี้คุ้มค่าไปอย่างมากแต่เย่เทียนไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้เขาเองไม่ต้องการที่จะสังหารลูกชายและลูกสาวของเขาดังนั้นเขาจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีอื่นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับลูกทั้งสองของเขาซึ่งวิธีการของเขานั้นง่ายไปอย่างมากหนึ่งก็คือการสร้างค่ายกลการได้เวลาหนึ่งแสนเท่าขึ้นมาในเวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยปีมันจะเท่ากับเวลาสิบล้านปีดังนั้นพวกเขาจึงจะมีเวลาในการฝึกฝนที่ยาวนานไปอย่างมากหลังจากนั้นเขาก็ทำการขัดเกลาร่างกายของพวกเขาให้ทำการเติบโตอย่างรวดเร็วคนธรรมดานั้นไม่กล้าที่จะใช้วิธีนี้และเหล่าบุรุษและที่เต่าก็ไม่กล้าที่จะทำเช่นนี้เช่นกันเนื่องจากพลังต้นกำเนิดของพวกเขาไม่สามารถที่จะให้กำเนิดพลังต้นกำเนิดขึ้นมาได้แต่เย่เทียนนั้นเป็นบรรพบุรุษแห่งนั้นพลังต้นกำเนิดของเขานั้นไร้ขีดจำกัดดังนั้นเขาจึงสามารถที่ใช้วิธีนี้ได้และมีเพียงเย่เทียนเท่านั้นที่เต็มใจที่จะทำเช่นนี้สำหรับบรรพบุรุษแท้จริงแห่นั้นคนอื่นพวกเขาก็คงจะไม่เสียเวลามาช่วยเหลือบุรุษแท้จริงบางคนในการฝึกฝนร่างกายอย่างต่อเนื่องเมื่อเช่นนั้นมันคงจะเสียเวลามากไปในการฝึกฝนของพวกเขาซึ่งเย่เทียนเองก็จะไม่ทำถ้าคนทั้งสองนั้นไม่ใช่ลูกของเขาวิธีที่สามก็คือการใช้ศิลาแม่น้ำต้นกำเนิดชิ้นเล็กๆเพื่อเพิ่มความแกร่งของเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่แม้ว่ามันจะเป็นส่วนเล็กๆของศิลาแม่น้ำต้องห้ามแต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะเพิ่มความแกร่งของทั้งสองได้ไม่ว่าพวกเขาจะสามารถไปถึงระดับของบุรุษแท้จริงผู้แข็งสุดได้หรือไม่เย่เทียนเองก็ไม่สามารถรับประกันได้แต่มันก็มีความหวังอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้จัดวางด้วยค่ายกลการได้เวลาหนึ่งแสนเท่าขึ้นมา และปล่อยให้ภรรยาของเขาเย่ยูเป็นคนควบคุมค่ายกลการได้เวลานี้ตลอดเวลาเมื่อเช่นนั้นค่ายกลการได้เวลาหนึ่งแสนเท่านี้ก็คงจะไม่สามารถคงอยู่ได้นานนะเพราะนี่ถือว่าเป็นระยะเวลาที่จำกัดของกฎเกณฑ์ทั้งหมดแล้วในตอนที่บุรุษลัทธิเต๋าชูทีได้ทำการได้เวลาหนึ่งแสนเท่าให้กับเย่เทียนเป็นการส่วนตัวนั้นพลังงานต้นกำเนิดของเขาได้ถูกใช้ไปเร็วไปอย่างมากเช่นกันและในโลกโบราณชวนชูการเร่งความเร็วของเวลาที่ใช้งานปกติก็คือ หนึ่งหมื่น เท่าเท่านั้นและการเร่งเวลาหนึ่งแสนเท่านั้นมันไม่เพียงแต่จะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากแต่จะต้องมีคนคอยควบคุมมันตลอดเวลาซึ่งมันนั้นเป็นสิ่งที่มีคุ้มค่าเลยแต่ในช่วงเวลาพิเศษเช่นนี้เย่เทียนจำเป็นจะต้องจัดรูปแบบค่ายกลการเร่งเวลาหนึ่งแสนเท่าหลังจากที่จัดวางรูปค่ายกลเสร็จสิ้นแล้วเย่เทียนก็เริ่มปล่อยให้เย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่ใช้ศิลาแม่ต้องห้ามในการฝึกฝนและเขาก็เริ่มรวบรวมพลังต้นกำเนิดและแปรเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเส้นไหมสองเส้นจนทะลุหัวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อทำการขัดเกลาร่างกายของพวกเขาตลอดเวลาการขัดเกลานี้เจ็บปวดไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งของตัวเองแต่เพื่อที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วพวกเขานั้นจำเป็นที่จะต้องอดทนเช่นเดียวกับผู้ตนคนอื่นพวกเขาก็คงจะไม่สามารถทนทานความเจ็บปวดอันนี้ได้เช่นกันซึ่งด้วยวิธีนี้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆความแข็งแกร่งของเย่ชิงเย่และเย่ชิงเฉินนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆเข้าใกล้จุดสูงสุดของบุรุษแท้จริงระดับสูงในโลกภายนอกกอรังอื่นๆก็เริ่มใช้วิธีการต่างๆเพื่อฝึกฝนบุรุษแท้จริงที่มีอายุต่ำกว่าสิบล้านปีเช่นกันแต่ก็แน่นอนว่าในเวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยปีมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาด้วยวิธีปกติและพวกเขาก็ไม่ได้มีศิลาต้องห้ามในความมืดและพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะใช้สมบัติต้องห้ามจำนวนมากมายเพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของบุรุษแท้จริงเหล่านี้แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำเช่นนั้นแต่มันก็สายจนเกินไปแล้วดังนั้นกอรังส่วนใหญ่จึงใช้วิธีการบีบอัดศักยภาพเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของบุรุษแท้จริงเหล่านี้อย่างดุเดือดหรือแม้กระทั่งเผาผลาญพลังชีวิตของพวกเขาเพียงเพื่อรักษาสถานะสูงสุดของพวกเขาให้อยู่ในระดับแข็งแกร่งเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีแต่ถ้าหากเวลาผ่านพ้นไปหนึ่งร้อยปีพวกเขาเหล่านั้นก็จะตกตายลงทีละคนแต่พวกเขาก็สามารถที่จะกลับชาติมาเกิดได้แต่ค่าใช้จ่ายในการเกิดใหม่นั้นมันนับว่ามหาศาลไปอย่างมากบรรพบุรุษที่แท้จริงที่กลับชาติมาเกิดและราชาที่แท้จริงที่กลับชาติมาเกิดนั้นราคาที่พวกเขาจะต้องจ่ายนั้นแตกต่างกันอย่างมากหากพวกเขาได้รับสมบัติดีๆในเหตุการณ์ครั้งนี้พวกเขาก็คงจะมีความหวังที่จะกลับชาติมาเกิดแต่ถ้าหากพวกเขาไม่รับอะไรเลยพวกเขาเหล่านั้นก็จะต้องตายอย่างแน่นอนเพียงชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปหนึ่งร้อยปีในวันนี้ทั่วทั้งโลกโบราณชวนชู ได้มีบุรุษแท้จริงรุ่นเยาว์จำนวนมากเดินทางมาที่เมืองยักษ์คิงคองซึ่งบุรุษแท้จริงอายุน้อยส่วนใหญ่นั้นก็อ่อนแอไปอย่างมากและมีบุรุษแท้จริงจำนวนน้อยมากที่สามารถยกระดับกลายเป็นบุรุษแท้จริงระดับสูงได้แต่ก็แน่นอนว่าพวกเขานั้นล้วนแต่เป็นอาชญาพลังการต่อสู้ของพวกเขานั้นจึงไม่ได้อ่อนแอจนเกินไปมันเป็นไปไม่ได้ต่อบางบุรุษแท้จริงระดับทั่วไปและบุรุษแท้จริงชั้นยอดจะสามารถยกระดับไปสู่บุรุษแท้จริงระดับสูงได้โดยตรงดังนั้นจึงมีผู้แข่งจำนวนน้อยมากที่อยู่ในระดับบรรพบุรุษที่แท้จริงระดับสูงสำหรับบรรพบุรุษที่แท้จริงรุ่นเยาว์ผู้แข็งแกร่งคนอื่นนั้นยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาและในวันนี้เย่เทียนและเสี่ยวเย่ก็เดินทางมาที่เมืองยักษ์คิงคองพร้อมกับลูกทั้งสองของเขาสำหรับเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเดินทางมาจากสถานที่ที่มีบุรุษแท้จริงจำนวนมากรวมตัวกันอยู่แม้ว่าเขาจะเคยเดินทางไปยังรอบโลกภายนอกมาแล้วแต่สถานที่เหล่านั้นต่างก็เป็นสถานที่เล็กๆเท่านั้นแม้พวกเขาจะเคยไปยังเมืองใหญ่บางแห่งแต่พวกเขาก็สามารถพบผู้แข่งได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นแต่ในตอนนี้ในเมืองยักษ์ที่ได้สร้างขึ้นชั่วคราวของประเทศที่แท้จริงเมืองยักษ์คิงคองได้รวบรวมบรรพบุรุษที่แท้จริงจำนวนมากอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งส่วนใหญ่นั้นต่างก็เป็นบุรุษแท้จริงผู้แข็งที่สุดและบุรุษแท้จริงผู้จงคอพันซึ่งออร่าอันน่าสะพรึงกลัวของพวกเขานั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้ตนคนอื่นหายใจไม่ออกในตอนที่พวกเขาเดินทางออกไปยังโลกภายนอกพวกเขานั้นมักจะคิดว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วในที่ที่พวกเขาเดินทางไปมันก็ไม่ได้มีผู้ตนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาแต่ในที่แห่งนี้มันมีบุรุษแท้จริงที่แข็งแกร่งมากกว่าพวกเขาจำนวนมากออร่าของบรรพบุรุษแท้จริงผู้แข็งแกร่งที่สุดและบุรุษแท้จริงผู้ยงคอพันนั้นเปรียบเหมือนกับเสาพลังงานที่หลั่งไหลเข้าสู่ลึกของท้องฟ้าราวกับว่ามันจะทำให้ผู้ตนคนอื่นตกตะลึงข้าไม่คิดเลยว่าในที่นี้จะมีบุรุษแท้จริงผู้แข็งแกร่งที่สุดและบุรุษแท้จริงผู้ยงคอพันมากมายขนาดนี้เย่ชิงเฉินได้พึมพำออกมาเผ่ามนุษย์นั้นก็ทรงพลังอย่างมากในตอนนี้แต่จำนวนของบุรุษแท้จริงนั้นยังน้อยจนเกินไปซึ่งส่วนใหญ่นั้นต่างก็เป็นบุรุษแท้จริงของกองทัพเก้าดาวและคนเหล่านี้นั้นล้วนได้รับการบ่มเพาะโดยพ่อของเขาเย่เทียนและบุรุษแท้จริงคนอื่นซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับเย่เทียนเช่นกันแต่บุรุษแท้จริงเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนกับหยดน้ำในมหาสมุทรในที่แห่งนี้ในเวลานี้หัวใจของเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่นั้นแต่ก็อยู่อย่างไม่สงบและพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะดึงพยองได้เมืองใหญ่ชั่วคราวแห่งนี้ได้ถูกเรียกว่าเมืองหวานซูมันได้มีบุรุษแท้จริงจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในเมืองหวานซูแต่ส่วนใหญ่นั้นเดินทางมาเพื่อดูความสนุกสนานพวกเขาไม่ใช่บุรุษแท้จริงที่มีอายุต่ำกว่าสิบล้านปีเพราะในความเป็นจริงแล้วมนุษย์แท้จริงที่มีอายุต่ำกว่าสิบล้านปีนั้นไม่ได้มีมากนักยกตัวอย่างเช่นเผ่ามนุษย์พวกเขาสามารถค้นพบได้เพียง สี่ร้อยสาม คนเท่านั้น ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาต่างก็เป็นบุรุษแท้จริงระดับทั่วไปดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าที่จะเข้าร่วมไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะตกตายอย่างแน่นอนหลังจากนั้นก็ผ่านไปครึ่งเดือนบรรพบุรุษที่แท้จริงเกือบทั้งหมดได้เดินทางมารวมตัวกันในที่แห่งนี้แล้วและบรรพบุรุษที่แท้จริงคนอื่นที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ก็ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการต่อสู้ของบุรุษที่แท้จริงเหล่านี้ผ่านช่องทางต่างๆเช่นกันโลกพิเศษที่จะทำการคัดเลือกบรรพบุรุษที่แท้จริงหนึ่งแสนคนนั้นได้ตั้งอยู่ในเมืองชั่วคราวบานซูซึ่งมันเป็นโลกพิเศษที่สร้างขึ้นโดยพันธมิตรของกำลังหลักเหล่านั้นแม้ว่าจะมีบุรุษแท้จริงมากมายเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้แต่มันก็เป็นการยากที่จะสามารถทำลายโลกใบนี้ได้เพราะมันนั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าประเทศที่แท้จริงด้วยซ้ำและในวันนี้เราบุรุษแท้จริงที่มีอายุน้อยกว่าสิบล้านปีก็ได้เข้าร่วมการทดสอบทีละคนและเข้าสู่โลกพิเศษแห่งนั้นมันมีบุรุษแท้จริงจำนวนมากซึ่งมันมีจำนวนมากกว่าสามล้านคนเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่ามันมีบุรุษแท้จริงมากมายในโลกโบราณชนชูเพราะทรัพยากรส่วนใหญ่นั้นไม่ได้หายากเหมือนกับเมื่อก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สองถึงสาม ล้านปีที่ผ่านมามันมีอัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ดังนั้นจำนวนของบุรุษแท้จริงในโลกโบราณชนชูจึงได้เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่ายกตัวอย่างเช่นจำนวนของมนุษย์แท้จริงของมนุษย์ในตอนนี้พวกเขามีจำนวนเกือบที่จะถึงหนึ่งล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงบรรพบุรุษที่แท้จริงของประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งข้องป่าและวิหารเทพเจ้าและแน่นอนว่ายังมีบรรพบุรุษที่แท้จริงของกำลังหลักอื่นๆอีกมากมายแต่มันมีกี่กำลังกันในโลกโบราณชวนชูทั้งหมดเย่เทียนไม่สามารถนับได้ด้วยซ้ำแต่มันก็มีบรรพบุรุษแท้จริงไม่มากนักที่มีอายุต่ำกว่าสิบล้านปีแต่ในกรณีพวกเขาได้ทำการรวมตัวอยู่ในที่แห่งนี้จำนวนมากหลังจากที่บุรุษแท้จริงจำนวนสามพันคนเดินทางเข้าไปยังโลกพิเศษพวกเขาก็ได้ถูกส่งกระจัดกระจายไปทีละคนแม้ว่าโลกพิเศษแห่งนี้จะกว้างใหญ่ไปอย่างมากแต่บุรุษแท้จริงที่ทรงพลังเหล่านั้นก็จะสามารถตามหาผู้ตนคนอื่นได้อย่างง่ายดายดังนั้นการต่อสู้จึงได้เริ่มต้นขึ้นบรรพบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ฝ่ายเดียวกันนั้นเริ่มรวมตัวกันเพื่อทำการปิดล้อมและสังหารบรรพบุรุษแท้จริงคนอื่นแต่ถ้าพวกเขาได้ถูกกำหนดเป้าหมายโดยบุรุษแท้จริงที่แข็งแกร่งกว่ากอรังเหล่านั้นก็จะถูกทำลายอย่างง่ายดายในทุกช่วงเวลาที่ผ่านไปมันได้มีบุรุษแท้จริงจำนวนมากร่วงโรยและมีบุรุษแท้จริงบางคนที่อ่อนแอก็เลือกที่จะยอมแพ้โดยไม่สนใจคำสั่งของกำลังที่เบื้องหลังของพวกเขาและรีบหลบหนีออกจากโลกพิเศษแห่งนี้ในทันทีพวกเขาไม่กล้าที่จะต่อสู้อีกต่อไปเพราะถ้าหากพวกเขาไม่ทำการจากไป มันก็จะถือว่าเป็นจุดจบของพวกเขาเช่นกันและทันใดนั้นก็มีบรรพบุรุษแท้จริงคนหนึ่งก็ได้ระเบิดความแข็งที่เทียบเท่ากับบรรพบุรุษแท้จริงระดับผู้แข็งสูงและได้สังหารบรรพบุรุษแท้จริงชั้นยอดไปหลายคนซึ่งมันทำให้ผู้ชมต่างก็ตกตะลึงคนผู้นี้เป็นใครกันเขานั้นก็สามารถกลายเป็นบรรพบุรุษแท้จริงผู้แข็งสูงได้ในเวลาเพียงแค่สิบล้านปีนี่มันท้าทายสวรรค์มากเกินไปแล้วมีมนุษย์แท้จริงผู้ยงพันคนหนึ่งได้อุทานออกมาเย่เทียนได้ทำการสำรวจโดยพรสวรรค์ในการรอกของเขาดังนั้นเขาจึงสามารถรู้รายละเอียดของอีกฝ่ายได้มันเป็นบรรพบุรุษแท้จริงของนิกายซีซีจากการพิจารณาในพรสวรรค์ในการรอกของเขาบรรพบุรุษแท้จริงผู้นี้ถูกเรียกว่าบรรพบุรุษแท้จริงมิงยูเขานั้นถือเป็นอาชญะชั้นนำในโลกโบราณชวนชูเพราะเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนนั้นเขาเป็นเพียงบุรุษแท้จริงชั้นยอดเท่านั้นแต่เขาก็สามารถใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยปีในการยกระดับจากบุรุษแท้จริงชั้นยอดให้กลายเป็นบุรุษแท้จริงระดับผู้แข็งสุดได้ในทันทีนี่มันไม่ใช่วิธีที่สามารถทำได้ในวิธีการปกติอย่างแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากพิจารณาอย่างละเอียดจากออร่าต้นกำเนิดของอีกฝ่ายแม้ว่ามันจะเปรียบเสมือนกับดวงอาทิตย์ที่สดใสแต่มันนั้นกลับเป็นเสมือนกับดวงอาทิตย์ที่กำลังมอดดับเสียมากกว่าที่กำลังเปล่งแสงเจิดจ้าครั้งสุดท้ายออกมาใช้วิธีการบีบอัดศักยภาพเวลาต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเพื่อบังคับให้ยกระดับความแข็งแกร่งอย่างนั้นหรือนี่จะทำให้เขาตายในไม่ช้าเย่เทียนถึงกับไสหัวจะเห็นได้ชัดว่ากอรังตอนนั้นกล้าที่ทำเช่นนี้จริงๆและยิ่งไปกว่านั้นไม่เพียงแต่นิกายซีเซียเท่านั้นที่ทำเช่นนี้ยังมีกอรังอีกเป็นจำนวนมากที่ทำเช่นนี้อีกด้วยและการที่เย่เทียนสามารถเห็นมันบรรพบุรุษแท้จริงคนอื่นก็สามารถที่จะค้นพบมันในไม่ช้าเราบรรพบุรุษแท้จริงผู้ยงคงกระพันไม่ใช่คนโง่พวกเขานั้นสามารถที่จะคาดเดาเหตุผลต่างๆได้อย่างง่ายดายและบางคนนั้นถึงกับมีส่วนร่วมในการสร้างบรรพบุรุษแท้จริงเหล่านี้ขึ้นมาด้วยซ้ำหลังจากนั้นก็เริ่มมีบุรุษแท้จริงที่มีชื่อเสียงปรากฏตัวขึ้นทีละคนซึ่งพวกมันนั้นต่างก็ทำให้ผู้ชมต่างก็ตกตะลึงในอีกด้านหนึ่งของโลกพิเศษเย่ชิงเฉินได้ทำการพบกับบุรุษแท้จริงและผู้ชมจำนวนมากก็มองเห็นฉากนี้เช่นกันและเนื่องจากชื่อเสียงของเย่เทียนที่ยิ่งใหญ่เกินไปเย่ชิงเฉินที่เป็นลูกชายของเย่เทียนจึงเป็นที่รู้จักกันยินดีในหมู่บุรุษแท้จริงบางคนบรรพบุรุษแท้จริงแห่งกฎวิธีบางทีลูกชายของเจ้าอาจจะตกอยู่ในอันตรายจะพัดดาบสยีทอแห่งนิกายสวรรค์จงใจที่กล่าวออกมาดวงตาของเขานั้นกล่าวมาจึงย่อยุเนื่องจากบุรุษแท้จริงที่พบกับเย่ชิงเฉินนั้นเป็นบุรุษแท้จริงของนิกายสวรรค์และนิกายสวรรค์นั้นก็รับความเสียหายอย่างมากมายจากน้ำมือของเย่เทียนเพราะเขานั้นได้ทำการสังหารบุรุษแท้จริงผู้แข็งสุดไปมากมายรวมถึงบุรุษแท้จริงผู้จงคอพันอีกตู้ ดังนั้นจ่าพัดดาบสีทองจึงรู้สึกเกลียดเย่เทียนเป็นอย่างมากแต่ก็แน่นอนว่าเขานั้นไม่กล้าที่จะยุยุเย่เทียนไม่เช่นนั้นเย่เทียนก็คงจะสามารถสังหารเขาได้อย่างง่ายดายแต่ในคราวนี้เย่ชิงเฉินได้พบกับมนุษย์แท้จริงระดับผู้แข็งสุดของนิกายทัศวรรณดังนั้นเย่เทียนจึงไม่สามารถที่จะตำหนิเขาได้และเขาก็ไม่ได้คิดว่าเย่ชิงเฉินนั้นจะมีพลังในขอบเขตมนุษย์แท้จริงระดับผู้แข็งสุดเพราะเขานั้นก็เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเย่ชิงเฉินมาก่อนในแง่ของพรสวรรค์และศักยภาพเขานั้นถือว่าเป็นมนุษย์แท้จริงระดับต้นที่มีความสามารถตั้งแต่อายุยังน้อยและเขาก็เป็นมนุษย์แท้จริงระดับสูงที่ทำการฝึกฝนมาด้วยตัวเองแทนที่จะเป็นมนุษย์แท้จริงระดับสูงที่ถูกบีบอัดศักยภาพออกมาแต่ถึงกระนั้นเย่ชิงเฉินก็คงจะไม่สามารถกลายเป็นมนุษย์แท้จริงระดับผู้แข็งสุดในช่วงเวลาสั้นๆเว้นแต่เย่เทียนจะเต็มใจที่จะเสียสละลูกชายของเขาแต่นั่นแทบจะไม่จำเป็นเลยและเขาเองก็ไม่คิดว่าเย่เทียนนั้นจะเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นดังนั้นเย่ชิงเฉินที่มีพลังในการต่อสู้ระดับมนุษย์แท้จริงระดับสูงแม้ว่าเขาจะมีสมบัติชีวิตบางอย่างอยู่ที่จะสามารถทำให้เขาต่อสู้กับมนุษย์แท้จริงระดับผู้แข็งสุดได้แต่มันคงจะสามารถใช้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่ถ้าหากผ่านไปเป็นเวลานานเขาจะต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นมนุษย์แท้จริงระดับผู้แข็งสุดของนิกายทัศวรรณพวกเขาเองก็ไม่ตายอยู่ในการครอบครองหรือแม้กระทั่งนิกายทัศวรรณนั้นก็ยังมอบสมบัติต้องห้ามระดับกลางให้กับพวกเขาซึ่งมันนั้นจะสามารถระเบิดพลังการโจมตีของพลังงานต้องห้ามด้วยความมืดออกมาได้มันยังเร็วเกินไปที่จะกล่าวออกมาเช่นนั้นบางทีอาจจะเป็นนักดาบส่องแสงของนิกายเจ้าก็ได้ที่จะต้องตกอยู่ในอันตรายเย่เทียนจงใจกล่าวออกมาอย่างใจเย็นภายในโลกพิเศษเย่ชิงเฉินได้พบกับนักดาบส่องแสงและนักดาบส่องแสงก็สามารถจดจำเย่ชิงเฉินได้อย่างรวดเร็วเย่ชิงเฉินพ่อของเจ้านั้นคือมนุษย์แท้จริงแห่งกฎวิธีถ้าข้าสามารถสังหารเจ้าได้นิกายเทศบาลก็คงจะตอบแทนข้าไปอย่างมากอย่างแน่นอนนักดาบส่องแสงกล่าวมาอย่างตื่นเต้นแม้ว่าเขาจะทำการรุกรานเย่เทียนหรือมนุษย์แท้จริงแห่งกฎวิธีเขาก็ไม่ได้สนใจเขารู้ดีว่าเขานั้นเหลือเวลาไม่มากแล้วบางทีหลังจากที่เขาออกมาจากดินแดนสมบัติต้องห้ามเขานั้นอาจจะตายเมื่อยกไขของเขานั้นสิ้นสุดแต่เขาก็สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ด้วยความช่วยเหลือของนิกายเทศบาลเท่านั้นเขานั้นเป็นคนที่ใกล้จะตายแล้วดังนั้นเขาจึงไม่กลัวที่จะยั่วยุเย่เทียนและนอกจากนี้ถ้าหากตัวตนของเขาได้กลับชาติมาเกิดใหม่ร่างกายของเขาก็จะเปลี่ยนไปและการที่เย่เทียนจะสามารถตามตัวเขาได้นั้นเป็นเรื่องยากไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากเขาทำงานได้โดดเด่นนิกายเทศบาลก็คงจะตอบแทนเขาอย่างหนักและคงจะจริงจังในตอนที่เขากลับชาติมาเกิดใหม่เขาอาจจะสามารถก้าวข้ามตัวตนในชีวิตนี้ของเขาได้และกลายเป็นมนุษย์ที่เต๋าพุ่งแกนสุดได้ในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามมนุษย์แท้จริงจำนวนมากนั้นไม่รู้เรื่องว่าเมื่อศักยภาพของพวกเขานั้นหมดลงรากฐานของมนุษย์แท้จริงเหล่านั้นก็จะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าเขาจะทำการกลับชาติไปเกิดใหม่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะสามารถกู้คืนศักยภาพของพวกเขาขึ้นมาได้ดังนั้นศักยภาพในชีวิตที่สองของพวกเขา จะต้อยต่ำไปอย่างมากแต่มันยากที่จะเติบโตขึ้นมาได้เย่เทียนนั้นรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีแต่เขาไม่ได้พูดออกมาเพราะท้ายที่สุดแล้วกองกำลังทั้งหมดนั้นต่างก็ทำเช่นนี้เพราะต้องการที่จะบีบอัดศักยภาพของชัยจาหรือถ้าหากเขากล่าวออกไปจะมีใครเชื่อไหมว่าเรื่องที่เขาพูดออกไปนั้นเป็นความจริงและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขานั้นอาจจะตกเป็นศัตรูของกองกำลังทั้งหมดซึ่งระดับสองแสงที่ไม่รู้อะไรเลยเขาก็กำลังฟันวันอยู่ตายซะนักดาบสองแสงได้ใช้ที่รับแห่งเต่าทศดาบก้าวข้ามพริบตาซึ่งนี่เป็นได้รับแห่งเต่าที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาและมันก็สะพลังไปอย่างมากแต่อะไรก็ตามในเวลานี้ออร่าของร่างกายของเย่เฉินนั้นได้ปะทุขึ้นมามันนั้นได้กลายเป็นแสงดวงดาวและกลายเป็นกรอบป้องกันที่เหมือนกับท้องฟ้ามันนั้นคือได้รับแห่งเต่าประเภทป้องกันท้องฟ้ากระหนได้รับเต่าแห่งดาบได้ทำการฟาดฟันไปที่ท้องฟ้าและดวงดาวของเย่เฉินแต่มันกลับไม่สามารถที่จะทำลายการป้องกันได้อะไรกันเจ้าก็เป็นบุรุษแท้จริงผู้แข็งสุดด้วยอย่างนั้นหรือนักดาบสองแสงพูดออกมาอย่างตกตะลึงไม่เพียงแต่นักดาบสองแสงเท่านั้นที่ตกตะลึงแม้แต่จะพัดดาบเสียทองก็ตกตะลึงเช่นกันหลังจากนั้นพวกเขาก็จ้องมองไปที่เย่ทีบุรุษแท้จริงแห่งกฎวิถีเจ้าก็หาญไปอย่างมากที่ทำการเสียสละลูกชายของเจ้าจะพัดดาบเสียทองกล่าวมาด้วยความประหลาดใจเย่เทียทำการจ้องมองไปที่จะพัดดาบเสียทองและกล่าวมาเหมือนกับว่าเขานั้นเป็นคนงี่เง่าจะพัดดาบเสียทองเจ้านั้นเป็นคนโง่เง่าจริงๆเจ้าคิดว่าข้านั้นจะทำการบิดอาแสผ้าเพื่อทำการเพิ่มความแกร่งของลูกชายข้าอย่างนั้นหรือเขานั้นพัฒนาความแกร่งของเขาด้วยตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องบิดอาแสภาพแม้แต่น้อยหากเจ้าทำการพิจารณาอย่างละเอียดเจ้าจะสามารถค้นพบสิ่งนั้นได้เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่บุรุษแท้จริงผู้ยงคอพันจำเป็นจะต้องมีมันดังนั้นบุรุษแท้จริงผู้ยงคอพันจึงได้พิจารณาอย่างละเอียดและค้นพบว่ารากฐานของเย่เฉินนั้นยังคงแข็งแกร่งไปอย่างมากดังนั้นเขาก็ไม่ใช่บุรุษแท้จริงระดับผู้แข็งสูงที่ทำการปิดอาแสภาพเพื่อทำการยกระดับและยิ่งไปกว่านั้นพลังงานของบุรุษแท้จริงของเย่เฉินนั้นยังครอบคลุมไปด้วยพลังงานต้องห้ามของมืดอีกด้วยดังนั้นมันจะทำให้บุรุษแท้จริงผู้ยงคอพันคนอื่นเริ่มเกิดอาการอิจฉาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมเอาไว้มาต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผม เอาละครับด้วยพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับของครับ